มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานีกำหนดจัดกิจกรรมขยายช่องทางการตลาดเพื่อรองรับผลิตภัณฑ์จังหวัด โดยจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าขึ้น เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย สร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดปัตตานี ในงานมหัศจรรย์ของดีปัตตานี เมืองงามสามวัฒนธรรม Wonderful Pattani ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้า ชั้น จี ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในงานสามารถเลือกซื้อสินค้าดีมีคุณภาพจากจังหวัดปัตตานี ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนมากมาย พบกับบรรยากาศเมืองปัตตานี วัตถุมงคล หลวงปู่ทวดจากวัดช้างให้ ศาลเจ้าแม่ลิ้มก่อเหนียว แห่งเมืองปัตตานี ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากภาคใต้ และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดาราตลอดงานครับ
ครับจริงๆแล้วรัฐบาลก็มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับให้ เป็นที่รู้จักของตลาดนะครับมีการประชาสัมพันธ์และที่สำคัญคืออยากให้ผู้ประกอบการนั้นผลิตสินค้าที่มีคุณภาพขึ้นมานะครับนอกจากนั้นก็ต้องการให้ หาตลาดให้กับสินค้าในท้องที่ในท้องถิ่นนะครับได้มีตลาดกว้างขึ้นและที่สำคัญครับตอนนี้คือรัฐบาลมีมี เป้าหมายที่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายหลังที่เราสู้กับโควิดมานะครับเพราะฉะนั้นการจัดงานในวันนี้นั้นก็เป็นการที่ส่งเสริมตามนโยบายของรัฐบาลคือนำสินค้าดีๆที่ผู้ประกอบการหรือโอท็อปต่างๆนั้นมารวมตัวกันและก็นำเสนอกับพี่น้องประชาชนและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยด้วยครับยกกันมาประมาณห้าสิบกว่ารายการนะครับ นอกจากเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เรารู้จักมีทั้งทางทะเลทางน้ำตกภูเขาแล้วก็สถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆแล้วสินค้าที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้ก็มีพวกอาหารทะเลนะเป็นอาหารทะเลสดอาหารทะเลแปรรูปสินค้าประจำถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ในเรื่องของลูกหยีในเรื่องของบูดูสินค้าที่เป็นพื้นบ้านที่เราหากินกันไม่ค่อยได้ในพื้นที่แล้วก็ออเดอร์สั่งกันเยอะๆก็มีพวกข้าวยำอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ในงานมีทั้งหมดเราจัดมาทั้งหมดครับจริงๆแล้วจังหวัดปัตตานีนั้นมีของดีมากที่ผมเรียนให้ทราบว่านอกจากธรรมชาติที่สวยงามและก็วัฒนธรรมที่สวยงามแล้วก็มีสินค้าดีๆที่อยากจะให้ทุกคนไปเยี่ยมชมไปสัมผัสไปจับจ่ายนะครับแต่ของที่ดีที่สุดคือพี่น้องชาวปัตตานีครับที่ชาวปัตตานีเป็นคนมีน้ำใจนะครับอยากจะให้ทุกคนไปสัมผัสวันนี้ชาวปัตตานีพร้อมต้อนรับทุกๆท่าน ด้วยสินค้าด้วยธรรมชาติแล้วก็เพื่อให้ทุกคนมีความสุขและความสำเร็จครับ